สวัสดีทุกๆคนนะครับ ในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกันในเกม BleachBraveSouls นะครับ ในวันนี้เนี่ยประกาศตู้กาชารีรันจากภาคนิยายนะครับ ภาคเคมปจิได้เข้ามาแล้วนะครับ กับตู้กาชาเคมปจิทั้ง สาม รุ่น สาม คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุรุยาชิกิเคมปจิที่เรารู้จักนะครับ แล้วก็อาซาชิโร่นะครับ ทั้ง สาม ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ไอ้นี้เป็นตู้รีรันนะครับ แล้วก็ เป็นตู้พิเศษเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ อันนี้คือตู้พิเศษนะครับ เป็นตัวละครตัวละคร limited นะครับ มันจะไม่ออกจาก ตั๋วนะครับ จะไม่ออกจากตั๋วแล้วก็ไม่ออกจากการร่วมตู้อื่นๆ ยกเว้นตู้ของมันเองนะครับ ตู้ของมันเองนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเฉพาะตู้สามตัวนี้นะ หมายถึงอนาคตถ้าเกิดมีตู้นิยายมาใช่ไหมไอ้สามตัวละครเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะไปอยู่หลังตู้ของภาคนิยายนะครับ พูดง่ายๆมันจะอยู่ในตู้ของหมวดหมู่ตัวมันเองนะครับ ก็คือหมวดหมู่นิยายนะครับ โอเค ตู้นี้เนี่ยมาวันที่ สิบ เดือนแปดนะครับ บ่ายสองโมง อยู่จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนแปด ก่อนบ่ายสองโมงนะครับ ก็คือตู้มาวันนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวละครในตู้เนี่ยก็ ก็ดีกว่าครั้งก่อนปะ เพราะครั้งก่อนมัน สิบสอง ตัวเลยเนาะ ครั้งนี้มา เก้า ตัวนะครับ ครั้งนี้มา เก้า ตัวนะ ก็ตัวละครที่ร่วมตู้ก็เป็นตัวละครจากภาคนิยายหมดเลย เป็นตัวละครร่วมกับนิยายดีกว่า ใช้คำว่าร่วมกับนิยาย เพราะว่าบางตัวเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในนิยายจริงๆนะครับ มันเป็นตัวละครพิเศษเฉพาะในเกม เขาก็ยัดมันร่วมกับนิยายนะครับ ก็ปรับให้มันตัวละคร limited เนาะ อย่างสองตัวนี้โซมาลีแล้วก็นอยโทล่านะครับ ตัวเขาไม่ได้อยู่ในภาคนิยายก็จริง แต่ว่า ทางเกมออกแบบมาพิเศษก็เลยยัดเข้ามานะครับ ผมจะเรียกเป็นตัวละคร original ของเกมเนาะ ซึ่ง ทุกตัวในตู้ตามที่บอกเป็นตัวละครพิเศษนะครับ ก็อยู่ในหมวดหมู่นิยายเนาะ เพราะว่าเป็นร่วมร่วมกับนิยาย ก็จะมีชูเฮบังไคตัวนี้นี่ ใช้ได้นะครับ เก่ง เก่งอยู่นะครับ เก่งอยู่ อ่า ไม้ตายคือทำ debuff ได้ด้วยนะครับ debuff แล้วก็ ทำอ่อนแรงด้วยนะครับ ถ้าไม่ตายคือแรงเลยสำหรับชูเฮนะครับ แต่ว่า ก็ยังไม่ได้ถือว่าแรงเท่ากับตัวละครยุคใหม่นะครับ เพราะถ้าเกิดเทียบกับปู่นี่ก็เป็นเด็กน้อยเลยสำหรับชูเฮนะครับ เพราะว่าตัวอื่นๆหลังๆเนี่ยมันมีเพิ่มฮิตถ้าไม่ตายนะครับ มันมีเพิ่มฮิตถ้าไม่ตายไม่พอ มันยังมีในเรื่องของบวก เอช พี แปดสิบ นะครับ ไอตัวพวกนั้นมันเลยก๊อตไปหน่อยนะครับ แต่ชูเฮไม่มีนะครับ ไม่มีเพิ่มฮิตไม่ตาย แล้วก็ไม่มีเพิ่ม เอช พี แปดสิบ นะครับ ถ้าเกิดถามผมว่าตัวนี้ยังเก่งอยู่ไหม ยังได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่นะครับ ยังอยู่ในระดับที่ มันดูดีกว่าตัวที่กว่าตัวอื่นบางตัวนะครับ มันดูดีนะครับ ยังดูดีอยู่สำหรับชูเฮ คือเล่นได้นะครับ อาจจะไม่ได้ลื่นไหลเท่ากับตัวละครใหม่ๆ สมัยใหม่ที่แบบ พืบพืบพืบแบบไอเซนนะแบบที่กดทีเดียวหายอะไรเนี่ย อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ชูเฮเนี่ยถ้าเกิดแรงพอเนี่ยกดทีเดียวหายได้เหมือนกัน แต่ว่า gameplay ของเขาจะไม่ลื่นเท่ากับพวก ไอเซนปู่ตัวใหม่อะไรแบบเนี้ยนะครับไม่ได้ลื่นเท่ากับสาย skill ใหม่ๆที่ gameplay มาแบบเวอร์สมัยนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในระดับที่มันเก่งนะครับมันเก่งแต่มันแค่ไม่ได้แบบระดับที่แบบเวอร์อะ ฮิโคเน่สีแดงตัวนี้ก็เก่งนะครับตัวนี้เก่ง gameplay ทุกอย่างก็พอดูดีนะครับดูดีนะครับไม่ได้แย่นะครับ ability ก็โอเคนะครับอารมณ์เหมือนชูเฮนะครับ ability มันอะดูดีนะแต่ว่าสมัยใหม่คือแบบมันบวกเยอะกว่านะครับแล้วก็ค่า status มันถูกยก ระดับขึ้นเนาะถ้าเกิดถามผมว่าเล่นได้ไหมมันยังพอดูได้ไหมก็ได้นะยังเก่งอยู่แต่ว่าสีแดง สังหารหัวนั้นอาสังหารยมทูตเนี่ย ตัวเก่งๆมันมีเยอะมาก <laughs> ตัวเก่งๆมันมีเยอะมากนะครับไม่ต้องดูตัวไหนไกลเลยตัวนี้เลย ไอ้นี่ก็สีแดงสังหารยมทูตนะครับเก่งเก่งกว่าเยอะเลยนะครับอ่าเจ้าฮิโคนี่เนี่ยใครที่บูโน่บูโน่ดีกว่าด้วยนะครับสำหรับบูโน่เบอร์ดวิเนาะแต่ถ้าเกิดใครที่แบบชอบน้องรักน้องอยากได้น้องมาครอบครองอยากได้น้องมาเล่นก็ได้ไปก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าตัวน้องเองเนี่ยเอาจริงๆก็ไม่ได้แย่นะครับไม่ได้ติดขัดก็ถือว่าระดับที่ ดูดีนะครับเหมือนชูเฮเลยเอาละล่ะเอาละต้องบอกเลยว่าน่าจะ อ่อนกว่าสองตัวละครนี้แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ gameplay ของอาอุระเนี่ย ไม่ได้แย่มากก็จริงแต่ก็ไม่ได้ดีเลยใช้คำว่าไม่ได้ดีนะเออไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ได้ดีมากนะใช้คำว่าไม่ได้ดีด้วยอ่ะนะครับแต่มันก็ไม่ได้แย่แบบห่วยอ่ะนะครับ อยู่ค่อนข้างเฉยๆเลยสำหรับอาอุระนะครับ gameplay ท่าหนึ่งเนี่ยเหมือนจะดีแต่ก็เล่นไปเล่นมาก็ไม่ค่อยจะดีนะครับท่าสองเหมือนจะพอไปได้แต่เล่นไปเล่นมาบางจังหวะมันก็ไปไม่ได้นะครับสำหรับอาอุระ เออส่วนท่าสามโอเคนะท่าสามเว้นให้ส่วน ulti ก็ก็ได้แหละนะครับ ulti ก็ได้โดยรวมแล้วเป็นตัวละครที่น่าสงสารเหมือนกันนะครับครั้งแรกมาเนี่ยคนแบบโอ้โหตื่นตาตื่นใจตัวละครผู้หญิงจากนิยายสวยๆงามๆนะครับแต่ว่า gameplay อืมนะครับเฉยๆนะครับใช้คำว่าพอพอเข็นไปได้นะครับสำหรับอาอูระนะครับถ้าเกิดมาเล่นในยุคนี้นะตอนออกมายุคยุคก่อนหน้านี้เนี่ยก็ยังแบบขัดๆอยู่เลยแต่พอมายุคนี้เนี่ยคือแบบ ตัวละครมันยกระดับขึ้นแบบเร็วมากอะนะครับมันเป็นบีบแบบบีบที่แบบโคตรแรงอะบีบแบบบีบแบบแรงอะนะครับมันแรงมากๆเลยอาอูระก็เคยแบบก็เลยแบบ เทียบกับตัวใหม่ค่อนข้างยากนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้เอามาเทียบกันนะถามว่ามันเล่นได้ไหม เล่นได้นะครับหอคอยเนี่ยบางหอใช้เธอด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดมีตัวอื่นที่มันใช้ทดแทนได้ก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้สำหรับอาอุระนะครับเออ เล่นได้นะอาอุระเอาจริงพอเล่นได้นะครับเนลเลียนนะครับใกล้เคียงกับอาอุระเลยนะครับใกล้ใกล้เคียงกันนะแต่ส่วนตัว ส่วนตัวนะครับอันนี้จากส่วนตัวผมให้เนลเลียนดูดีกว่าในเรื่องของ gameplay นะครับแต่เรื่อง ability เนี่ย อาอูระน่าจะเหนือกว่าในเรื่องของ ability นะครับแต่ gameplay ผมให้เนลเลียนดูดีกว่า นิดนึงแล้วกันเออใกล้เคียงกันอะเอาจริงใกล้เคียงกันถามว่ามันเล่นได้มันก็เล่นได้ถามว่ามันเน่าไหมมันก็ไม่ถึงกับขนาดที่แบบมันเน่านะครับไม่ได้ถึงขนาดเน่าที่แบบกากเลยนะไม่ได้ขนาดนั้นมันก็ แต่มันก็ไม่ได้เก่งด้วย นะครับคนฟังอาจจะงงๆนะก็เอาเป็นว่ามันมันใช้ได้อะแต่ว่า มันไม่ได้ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับไม่ได้เก่งเลยแหละนะครับ ตัวต่อไป โซมาลีนะครับโซมาลีตัวนี้ gameplay อะ gameplay ใกล้เคียงกับอาวุระนะครับใกล้เคียงกันความแรงเบากว่าอาวุระแล้วก็เนลเลียนเยอะนะครับเพราะว่า เขาเก่ากว่านะครับแล้วก็พิวอ่ะตัวนี้พิวกว่าเพราะว่า dash ได้ไกลนะครับแต่ว่า gameplay ก็ เฉยๆนะครับแถมหน้าตาที่หล่อเกินไปจนผมไม่ค่อยชอบนะครับ ที่ใช้มาจริงๆนะสำหรับโซมาลีเนี่ยตรงๆเลยคือหอคอยนะครับ หอคอยช่วงแรกด้วยช่วงที่ผมไม่ค่อยมีตัวเลยใช้ตอนนี้มีตัวแล้วไม่ได้แตะเลยไม่ได้แตะมา เกินปีแล้วสำหรับโซมาลี เอ้ยมีแตะเล่นๆขำๆอยู่บางตานะครับแต่จริงๆถ้าเกิดจะใช้งานเนี่ยแทบไม่ได้ใช้งานหรอกนะครับเอาจริงๆไอ้ตัวที่ผมพูดมาแต่ละตัวบางตัวยังไม่ค่อยได้ใช้งานเลยใช้แค่หอคอยนะครับอ่ายกเว้นคุณมีเยอะๆแล้วก็จะเอาไปลงกิวอะไรพวกเนี้ยอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่าสำหรับโซมาลีประมาณนี้เลยนะครับ เฉยๆเลยนะครับไม่ได้เก่งเผลอๆค่อนข้างอ่อนด้วยสำหรับ โซมาลีนะครับ ตัวต่อไปนอยโทล่านะครับนอยโทล่าจิวก้า ตัวนี้เนี่ย ตัดเรื่อง พี วี อี ทิ้งไปเลย ไม่ได้ใช้หรอกแทบไม่ค่อยได้ใช้มันช้านะครับตีไม่ค่อยจะดี แต่ตัวนี้เนี่ยเอาไปลง พี วี พี ได้นะครับเขาสังหารหัวหน้าหน่วยเหมือนกันก็พอที่จะชนกับหัวหน้าหน่วยได้แต่ คุณต้องสูงกว่าเขามากนะเพราะถ้าคุณใกล้เคียงกันเนี่ยคุณเจอเขาตียับหรือคุณ status ดีกว่าเขาหน่อยนึงอ่ะคุณก็แพ้อยู่ดีสำหรับการเจอ meta ใหม่เพราะ meta ใหม่เนี่ยมันแรงจริงๆยิ่งมี ยูฮาบัตมาเป็น super buff เนี่ย super boost เนี่ยโอ้โห สะเทือนมาก พี วี พี นะครับนอยโทล่าเนี่ย พอชนกับ พี วี พี ตัว meta ได้ใช้คำว่าพอชนนะแต่คุณต้องขึ้นอยู่กับเพื่อนร่วมทีมคุณด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแค่คุณคนเดียวมันยากมากเลยอ่ะขึ้นอยู่กับเพื่อนร่วมทีมคุณด้วยเอาไปใช้ทดแทนพอได้นะสำหรับนอยโทล่า เก่งไหม เฉยๆเลยอ่ะใน พี วี พี ณปัจจุบันนะครับ ทำติดช็อตได้นั้นคือหวังกินเรื่องติดช็อตได้นะครับแต่หวังอย่างอื่นไม่ค่อยจะได้แล้วนะครับ ไม่แรงและก็ ไม่ค่อยถึกด้วยนะครับทั้งไม่แรงแล้วก็ไม่ถึก เออประมาณนี้เลยนะครับไม่ได้แรงและก็ไม่ได้ถึกเนาะคือถ้าจะบิวถึกสุดตัวมันก็ถึกได้แหละแต่ถ้าเกิดจะเจอแบบถึกที่มันถึกจริงๆอ่ะมันสู้ถึกจริงๆยากนะครับ มันพอได้นะครับ อ่ะไอ้นี้ผมมองในกรณีที่แบบของเท่ากันนะไม่ใช่แบบพี่ ปากพี่บอกไม่ถึกได้ไงผมอ่ะเจอลุมสามตัวไม่ตายแต่ผมห้าทับห้าอีกฝ่ายหนึ่งทับห้าไอ้นี้ไม่ใช่นะไอ้นี้ผมมองในเรื่องแบบมุมมองที่แบบใกล้เคียงกันนะครับมัน มันเล่นยากมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะเทียบตัวละคร ใน พี วี พี นะได้โปรดช่วยเทียบที่มัน ของเท่ากันหน่อยไม่ใช่แบบติงต้องบอกว่าของผมห้าทับห้าอีกฝ่ายหนึ่งทับห้าผมไหวอันนั้นเขาใครๆก็มันมันไม่น่าเรียกเทียบอะนะแบบนั้นนะนะครับอันนี้ขอร้องนะครับเวลาจะเทียบอะไรช่วยเทียบที่มัน ปกติหน่อยไม่เอาแบบหลุดโลกนะหนึ่งทับห้าห้าทับห้ามัน บ้าแล้วแบบนั้นนะครับคุณมา นอยโทล่าห้าทับห้าอีกฝ่ายหนึ่งทับห้าโอ้ผมก็ทำได้มั้งเนี่ยนอยโทล่าห้าทับห้าเจอ ยูบัตหนึ่งทับห้าเออ ถ้าเกิดแพ้อีกนี่ก็ไม่รู้ตรงไหนนะ <laughs> นะครับประมาณนี้เลยเนาะโทษทีนะที่เมื่อกี้บทยาวไปหน่อย <laughs> ประมาณนี้เลยนะสำหรับนอยโทล่าอ่าแล้วก็เสริม พอจะตีกิวได้ใช้คำว่าพอจะนะ พอจะตีได้นะครับแต่คุณต้องยัดน้ำหอมยัดอะไรให้เขาเยอะเลยนะครับถ้าเกิด เพียวๆแบบไม่ได้ยัดเยอะเนี่ยยากนะครับและอย่างตีกิวขึ้นอยู่กับตัวละครข้างด้วยนะครับมันไม่ได้วัดแค่ตัวละครเดียวเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับพอดูได้นะ พี วี พี ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคุณเอามาตัวแถมได้เลยนะครับไปลุ้นติดช็อตแถม boost ให้ด้วยได้ด้วยนะครับเออก็ พี วี พี ไม่ต้องสนใจมากสนใจแค่ว่า ตีใครก็ได้ที่เราชนะอย่าไปตีเปรี้ยวเจอกับฟูฟู meta ฟูนะอย่าอย่าเลยนะครับอันตรายจริงนะครับ เอาล่ะมาดูเรื่อง rate กันนะครับสามตัวละครข้างบนเดี๋ยวเราค่อยพูดกันเนาะเรามาดูเรื่อง rate ก่อนสำหรับ rate ตัวละครการได้อ่า rate การได้ตัวละครแต่ละ step เนาะ step ที่หนึ่ง หก สิบเอ็ด สิบหก แล้วก็ยี่สิบเอ็ดใช้ลูกแก้ววิญญาณอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสอง เจ็ด สิบสอง สิบเจ็ด แล้วก็ยี่สิบสองใช้สองร้อยลูกแก้ววิญญาณและที่เหลือสองร้อยห้าสิบหมดนะครับทุก step เนี่ยจะ ได้ห้าดาวนะโอกาสได้ห้าดาวอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ โอกาสได้ไฮไลท์ก็คือตัวละครข้างบนที่ทุกคนได้เห็นไปเมื่อกี้เนี่ย สี่จุดห้า แล้วก็หลุด rate อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ หลุด rate เนี่ยเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนหลุด rate มีถึงตัวไหน หลุด rate นะอ่ะของต้องต้องเทียบด่วนเพราะเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยผมนึกว่าหลุด rate มาถึงปัจจุบันนะแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน หลุด rate หลุด rate อ่า ปึ๊บ อ่ะ หลุด rate นะครับถึงเคมปาจิม่วงไอเซนเขียวแล้วก็อิจิโกะส้มนะครับไอ้นั่นคือตู้ปัจจุบันของหลุด rate ไม่นับพวกเทศกาลแต่ใดๆนะไอ้นี้คือหลุด rate เพราะฉะนั้นคุณหลุด rate เป็น อิชิดะเจ็ดปีไม่ได้นะครับวันนั้นโดนใน stream นี้หลอนเลยงงเลยนะครับ เปิดหลุด rate ได้อิชิดะเจ็ดปี เออพอไปเช็ค ไม่ใช่นี่หว่า พี่ได้ยังไงเนี่ย แล้วก็พิเศษ step ที่ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ และก็ยี่สิบห้านะครับเขาจะการันตีตัวละครห้าดาวให้คุณ นะครับได้การันตีตัวละครห้าดาวแน่ๆเลยหนึ่งตัวแถม เขาการันตีแบบหน้าตู้ด้วยนะ ไม่ใช่ ไฮไลท์เอ้ยไม่ใช่หลุด rate นะครับเขาจะการันตีตัวละครหน้าตู้ให้คุณหมดเลยนะครับหนึ่งตัวนะไม่หมายหมายถึงมีการมีสิทธิ์ออกทุกตัวเลยนะครับหนึ่งตัวอย่างต่ำนะครับก็ ไปลุ้นเอาว่าจะได้ตัวอะไรใน step ที่ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบและก็ยี่สิบห้านะครับ เอาละเรามาดูตัวละครหลักดีกว่าเนาะว่าสามตัวละครนี้มันเก่งพอที่จะให้เราเสียเพชรหรือเปล่านะครับผมเสียไปโคตรเยอะเลยนะครับเสียไปนี่ หกพัน ได้มั้ง ห้าหกพัน เลยมั้งน่ะนะครับไปเปิด นอกคลิปโคตรเยอะเลยไม่ได้ด้วยนะเศร้าใจมากนะครับเอาละมาเริ่มกับตัวแรกเลยเนาะซาราฮิเคมปาจิเป็นเผ่ายมทูตแล้วก็หัวหน้าหน่วยนะครับเป็นตัวละครสีแดงนะครับธาตุ กำลังนะครับสีแดงเรียกธาตุกำลังเป็นสาย skill เอส พี อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบสองหน่วยเยอะเลยนะครับ เป็นผู้สังหารยมทูตนะครับเป็นผู้สังหารยมทูตเป็นตัวละครโจมตีระยะประชิดนะสำหรับเคมปาจิเนี่ยเป็นตัวละครโจมตีสีแดงนะครับ ถ้าไม่ตายทำให้อีกฝ่ายติด อ่อนแรงนะครับอ่อนแรงได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเคมปาจินะครับ ลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือลิงก์ของเขาลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือลิงก์ของเขา passive ที่เขาได้รับก็ ไม่ติดอ่อนแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เคมปาจิจะไม่ติดอ่อนแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีหลบฉุกเฉินบวกหนึ่งรอบแล้วก็เมื่อเลือดเขาเต็มนะเมื่อเลือดเคมปาจิเต็มเนี่ย ความเสียหาย skill จะแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเมื่อเลือดเขาเต็มนะครับ Ability ที่เขาได้รับนะครับมีเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขอบเขต skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม hit skill บวกถึงสองถือว่าเป็น Ability ที่มาช่วยกับสาย skill ได้ดีมากเลยนะครับความเสียหายทำให้ตายแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติติดเพิ่มไปเลยห้าวินาทีนะครับสะท้อนสถานะผิดปกติแล้วก็ฟื้นเลือดนะครับอ่ะก็อารมณ์เหมือนผึ้ง ผึ้งที่ทำคุณติดพิษเนี่ยมาต่อยคุณ คุณจะโดน damage ก่อนนะครับแล้วคุณค่อยสะท้อนสถานะผิดปกติให้เขาแล้วก็ฟื้นฟูเลือดนะครับเขาคำนวณ damage ก่อนนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอีกฝ่ายเนี่ย damage แรงเกินจนคุณตายคาที่เลยเนี่ยคุณสะท้อนไม่ทันนะคุณตายก่อนนะครับแต่ถ้าคุณสะท้อนกัน คุณสะท้อนทันมันก็สะท้อนกลับไปแล้วก็ฟื้นฟูเลือดนะครับประมาณนี้สำหรับ ability นี้มี Super Armor คือโดนตีไม่ล้มไม่ชะงักเป็น ability ที่ดีเลยเวลาคุณลงหอคอย เวลาคุณเจอบอสเนี่ยคุณเจอทำไมตายศาสตร์มาคุณกด dash ไปเลย มันจะเข้าคุณเพียงแค่ฮิตเดียวนะครับฮิตสองฮิตถ้าเกิดคุณถึกพอก็รอดนะครับโอกาสรอดมันเยอะกว่าตัวละครที่ไม่มี Super Armor เยอะนะครับสำหรับตัวละครที่มี Super Armor เนาะเป็น ability ที่ ดีมากใครมีก็ถือว่าดีเลยนะครับ โจมตีทะลุการ์ดแล้วก็การบล็อกการโจมตีสีแดงของศัตรูเนี่ยไร้ผลนะครับก็คือไม่สนใจการ์ดแล้วก็ไม่สนใจกฎกติกาที่เขากำหนดด้วยเช่นกำหนดว่าตัวละครโจมตีสีแดง ลงไม่ได้นะ damage คุณจะเป็นศูนย์ทันที damage คุณจะเข้าแค่หนึ่งนาทีถ้าคุณลงนะครับแต่เคมปาจิไม่สนใจตีเข้าล้านก็เข้าล้านนะครับไม่มีทางเข้าหนึ่งนะครับเข้าทุกหน่วยแน่นอนนะครับ ความเสียหายถ้าโจมตีสีแดงบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็โจมตีระยะประชิดเนี่ยแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ เมื่อคุณไปเล่นแบบเป็น Co-op Quest อ่ะ คุณจะแรงขึ้นไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ ability นี้นะครับเป็น ability ที่ดีเลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับเคมปาจินะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งนะครับถ้าเกิดให้ผมมองตัวละครที่สาย skill แรงๆนะลองจากปู่สีแดงเนี่ยจากอ่าไอ้นี้ในหมวดหมู่ตัวละครสีแดงนะสาย skill ถ้าให้ผมมองลองจากปู่เนี่ยผมให้เคมปาจิ แล้วก็อุราฮาระนะครับ อุราฮาระเนี่ยมันหากินจาก skill สองได้ดีแต่เคมปาจิเนี่ยมันไม่มีท่าสองแบบปู่แบบอุราฮาระนะครับแต่ แต่ skill อื่นโดยรวมของเคมปาจิเนี่ยคือมันดูดีมากเลยนะครับไม่ได้มี skill ดีที่สุดในเกมอย่างแบบ skill อุราฮาระกับปู่ที่กดท่าสองแล้วระเบิดแล้วก็ดูดแบบไอเซนหกปีอ่ะไม่มีก็จริงแต่ว่าโดยรวมแล้วคือเขาเก่งนะครับ คุณจะได้อารมณ์เหมือนเล่นอิจิโกะ artwork เลยนะครับท่าสองเนี่ยคล้ายกันเลยคือระเบิดไปข้างหน้าตุ้มท่าหนึ่งก็รวบก่อนแล้วค่อยระเบิดนะครับคล้ายๆโกอาร์ตเลยนะครับสำหรับเคมปาจินะครับพลิ้วนะครับเล่นได้ดีเลยนะครับมันไม่ได้พลิ้วหมายถึงเคลื่อนไหวลื่นนะหมายถึง gameplay เขาเนี่ยลื่นนะครับสำหรับเคมปาจิเนาะเก่งมากตัวนี้นะครับแต่ผมยังไม่มี ยังไม่มีเหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปนะครับตัวละครที่คนถกเถียงกันว่าจะเก่งหรือจะกากดีนะครับสำหรับอาซาชิโร่เคมปาจิเป็นเผ่ายมทูตไม่ติดหัวหน้าหน่วยนะเขาใส่ชุดหัวหน้าหน่วยก็จริงแต่เขาไม่ได้เป็นหัวหน้าหน่วยนะครับเขาเป็นยมทูตนะครับ เป็นตัวละครสีน้ำเงินนะครับตัวละครสีฟ้าเป็นสาย skill เหมือนกันนะครับ เอส พี อยู่ที่แปดร้อยสี่สิบเจ็ดหน่วยเป็นผู้สังหารถึงสองเผ่าด้วยกันอันนี้คือข้อดีของเขาเลยเขาสังหารให้คุณถึงสองเผ่าก็คือฮอลโลแล้วก็อารันคานะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ได้ไปอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันในการลงเล่นทั้งอารันคาหรือฮอลโลนะครับ ถ้าไม่ตายทำให้อีกฝ่ายติดไฟแล้วก็ลุกกินนะครับสำหรับอาชาอาซาชิโร่นะครับสามารถทำให้อีกฝ่ายติดไฟแล้วก็ลุกกินได้นะครับ ส่วนลิงก์ของเขาคือลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ passive ที่เขาได้รับนะครับ หลบหลีกความเสียหายจากอารันคากับฮอลโล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งอารันคาทั้งฮอลโลมีสิทธิ์โจมตีอาซาชิโร่ ไม่โดดนะครับแล้วก็มี passive อย่างหนึ่งที่ดีมากๆก็คือไม่ติดสถานะผิดปกติอะไรเลยนะครับ ability ที่เขาได้รับนะครับ เพิ่มขอบเขต skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหาย skill แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม hit skill หนึ่ง เพิ่มฮิตถ้าไม่ตายบวกหนึ่งนะครับ ก็เอามาช่วยในเรื่องความแรงถ้าไม่ตายได้เยอะเลยนะครับสำหรับเพิ่มฮิตถ้าไม่ตาย เมื่ออีกฝ่ายติดลูกกินหรือติดไฟจากเขาเนี่ย จะติดเพิ่มเลยสองวินะครับ ผมลืมพูดไปว่าอาซาชิโร่ทุก skill รวมรวมถึงการโจมตีปกตินะ จะมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดลูกกินด้วยนะครับจำนวนหลบฉุกเฉินบวกหนึ่งครั้งนะครับ ยกเลิกการศัตรูอีกฝ่ายไม่สามารถการ์ดได้นั่นเอง และก็เมื่ออีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติจากอาซาชิโร่ เอส พี ของอาซาชิโร่จะบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็มี Counter Attack นะครับ ability นี้เนี่ยเป็น ability ที่มันไม่ค่อยจะเหมาะกับสาย skill เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยที่เห็นได้ใช้จริงๆคือสังเวียนจะได้ใช้แต่ลงดันปกติไม่ค่อยได้ใช้หรอก Counter Attack คืออะไร Counter เนี่ยมันจะทำ damage สวนกลับใส่อีกฝ่ายเมื่ออีกฝ่ายตีเราไม่โดนนะครับ ซึ่งมันกำหนดแค่อลันคากับฮอลโลที่หลบหลีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นคุณจะไปใส่ลิงก์หลบ ซึ่งผมไม่แนะนำมากเลยให้ใส่ลิงก์หลบ คุณต้องใส่ลิงก์ลด cooldown ดีกว่านะครับ ซึ่งมันแทบไม่ได้ใช้เลยสำหรับเคาน์เตอร์นะครับ ยกเว้นคุณหลบพลาดจริงๆ แล้วมันดันบังเอิญ บังเอิญหลบให้คุณอัตโนมัติ ก็คือคุณโดนตีไม่โดนนั่นแหละนะครับ มันถึงจะทำงาน ซึ่งปกติอ่ะด้วยการเล่นของคนเรา เราเห็นศัตรูจะโจมตีเราเราก็กดหลบใช่ครับ เราคงไม่ยืนรับ damage หรอกเนาะ เออ ซึ่ง ability นี้เลยค่อนข้างห่วย เป็นตัวแรกเลยที่มานะ อาซาชิโร่เนี่ยที่มี ability นี้เนี่ย แต่ว่าโคตรพลาดเลยที่ยัดแบบนี้มาให้นะครับ ก็เป็นน่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกันสำหรับอาซาชิโร่นะครับ ตัวเขาเนี่ยไม้ตายแรงนะ เพิ่มฮิตถ้าไม่ตายแล้วก็มีบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมไอยังไงกดถ้าไม่ตายก็ขึ้นอยู่แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอส พี เนี่ยนะครับ มันทำให้ถ้าไม่ตายแรงขึ้นอีก แต่ว่า ไม้ตายของเขาเนี่ยดันเป็นลูกกินกับติดไฟนะครับ มันไม่ใช่อ่อนแรง พอมันไม่ใช่อ่อนแรงเนี่ย มันไม่ได้โดน damage เพิ่มมันไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายบางเพิ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าเสียดายนะครับ เอาจริงๆก็ค่อนข้างที่จะสับสนวุ่นวายกับอาซาชิโร่นะครับ คือแบบค่อนข้างที่จะแบบทำมาพิลึกกึกกือหน่อยเนาะสำหรับตัวนี้ตัวละครตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดถามผมว่ามันเก่งไหมใช้ได้นะครับสำหรับผมเนี่ยผมยังมองว่ามันดูดีนะครับ มันแรงอยู่นะครับ แต่สำหรับคนอื่นผมไม่มั่นใจ ส่วนตัวเนี่ยผมให้ดูดีนะครับ แต่ไม่ได้เทียบกับเคมปาจิ เคมปาจิกินขาดสำหรับผมตัวนี้เนี่ยไม่มีปัญหาลื่นกว่าอาซาชิโร่เยอะนะครับ ในเรื่องของ gameplay นะครับอาซาชิโร่ gameplay ก็ต้องบอกด้วยว่าไม่ได้ดีนะครับท่าหนึ่งเนี่ยมันพลืดไปข้างหน้ามันไม่ได้เจ๋งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนท่าสองโอเคผมรับได้ท่าสองท่าสามผมโอเคเลยนะครับ แต่ skill หนึ่งเป็นท่าหากินที่แบบมันไม่ work นะครับ skill หนึ่งไม่ work มันก็จะขาดหน่อยนะครับ แล้ว skill สองก็ไม่ได้ดีมากด้วยนะครับสำหรับ skill สองอาซาชิโร่อารมณ์เหมือนป้าเหมือนอุโดฮานะสีเขียวนะครับ แต่พวกนั้นมันมีเพิ่มฮิตด้วย มันแรงอยู่แล้ว มันแรงด้วยตัวของมันเอง แต่อาซาชิโร่มัน ถ้าสองบางทีแบบมันปล่อยเนี่ยมันก็ได้แหละแต่ว่ามันไม่ได้แรงเหมือนพวกป้านะครับเธอมันไม่ติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอืม เอาละมาดูอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายก็คือคุรุยาชิกิเคมปาจินะครับผมจะเรียกเคมปาจิสีเขียวแล้วกันชื่อเขาอ่าพูดยากเหลือเกินนะครับเคมปาจิสีเขียวตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเผ่ายมทูตแล้วก็หัวหน้าหน่วยนะครับเป็นตัวละครสีเขียวธาตุทักษะเป็นสายโจมตีปกตินะครับ เอ ที เค อยู่ที่แปดร้อยสี่หน่วยนะครับเป็นผู้สังหารหัวหน้าหน่วยอ่าตัวละครคุรุยาชิกิเนี่ยไม่มีสถานะผิดปกติอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับเน้นตีเพียวนะครับเป็นตัวละครโจมตีระยะประชิดนะครับหรือเรียกว่าโจมตีสีแดงนะ ซึ่งลิงก์ของเขาเนี่ยลดความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ skill passive ที่คุรุยาชิกิได้รับนะครับก็จะมีไม่ติดอ่อนแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุรุยาชิกิเนี่ยจะไม่ติดอ่อนแรงเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลบไปเชิญบวกหนึ่งครั้งนะครับมี super armor คือโดนตีไม่ล้มไม่ชะงักนั่นเอง ability ที่เขาได้รับนะครับเพิ่มฮิตโจมตีบวกสอง พูดง่ายๆคือเป็น ability ที่ดีมากๆสำหรับสายโจมตีปกตินะครับอันนี้คือเอามาให้คือตีแรงเลยนะครับความเสียหายสายความเสียหายของ skill แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆอันนี้ไม่ต้องมีก็ได้เพราะว่าไม่จำเป็นเลย ทะลวง barrier ศัตรูด้วยนะครับก็สามารถโจมตีทะลุ barrier ศัตรูด้วยเอามันมีด้วยเหรอวะเนี่ย เออใช่มันมีผมจำไม่ค่อยได้นะครับ เขามีตีทะลุ barrier ศัตรูนะก็ ยูฮาบัตที่มี barrier เคมปาจิดาบคู่ที่มี barrier ตั้งเอ้ยยูฮาบัตไม่มี barrier นี่หว่าจำผิดขออภัย เคมปาจิดาบคู่ที่มาถึงมี barrier ตั้งต้นเนี่ยสิบเนี่ยอ่าเจ้า คุรุยาชิกิตีทะลุเลยไม่สนใจนะครับ เฉพาะ พี วี พี นะทะลวงสถานะไร้เทียมทานก็พูดง่ายๆตัวละครอมตะสามตัวเช่นสกิชิมะฮัตวานแล้วก็ ยามาโตะสีม่วงเนี่ยเขาเป็นอมตะสามตัวภายในเกมที่จะเป็นอมตะสิบวิคุรุยาชิกิไม่ต้องรอสิบวิมาถึงตบ damage เข้าเลยนะครับและก็เฉพาะ พี วี พี ไม่ให้อีกฝ่ายตายแล้วฟื้นคืนชีพได้นะครับง่ายๆเลยคืออีกฝ่ายตายแล้วตายเลย เมื่อถูกคุรุยาชิกิเนี่ยทำความเสียหายให้อีกฝ่ายตายเนี่ยอีกฝ่ายจะอดคืนชีพนะครับ อ่าแล้วก็ทีมปาร์ตี้นะครับส่งผลทั้งทีมกับปาร์ตี้ความเสียหายของการโจมตีปกติของยมทูตสีเขียวแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเลือดถึงเกณฑ์ก็คือเลือดครึ่งหลอดนะครับประมาณเลือดครึ่งหลอด คุรุยาชิกิเนี่ยจะได้ความเสียหายของการโจมตีปกติแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และจะได้ลดความเสียหายจากความเสียหายการโจมตี อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ ability ของคุรุยาชิกินะครับก็ยังเป็นหนึ่งใน Meta พี วี พี อยู่จนถึงณปัจจุบันนะครับคุรุยาชิกิตอนนี้เนี่ย Meta พี วี พี คือ คุรุยาชิกิ เคมบาจิดาบคู่ แล้วก็ยูฮาบัตตัวล่าสุดเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็น meta ที่โคตรเก่งโคตรโหดนะครับไลท์อ่าต้องแทบบอกว่าแบบ มันโหดมากๆนะครับ ไอ้เจ้ายูฮาบัตเนี่ยก็มี super buff เนาะทำให้ทุกตัวนะตีแรงขึ้นอย่างมาก แล้วคุณคิดดูว่าถ้าคุณเจอสามคนนี้ ถ้าตายคุณอดคืนชีพเลย นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสามตัวละครนี้ผมจะสรุปอีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็คุรุยาชิกิแล้วกันคุรุยาชิกิเนี่ยเป็นตัวละครที่ meta พี วี พี นะครับ เล่นอย่างอื่นได้ไหมได้นะ ผมมีรีวิวไว้อยู่ลองไปดูได้นะครับ เอาจริงๆไอ ตู้นี้เนี่ย ผม ไม่มีแค่ไอเจ้าคิมบาจิตัวนี้นะครับ และตัวอื่นเนี่ยผมรีวิวไว้หมดแล้วนะครับอ้อนอโทล่าผมลืมรีวิวนะครับ จริงๆผมรีวิวไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ยังไม่ได้ลงคลิปนะครับ คลิปก็ลบทิ้งไปแล้วนะครับ ยังไม่ได้ลงเลยไฟล์มันนะครับ จะหาโอกาสได้ลงในอนาคตนะครับ ส่วนตัวอื่นมีรีวิวไว้หมดแล้วนะครับ คุณสามารถไปดูได้เลยใน คลิปรีวิวเนี่ย ตรงแสดงกดแสดงเพิ่มเติม ใต้คลิปนะครับ จะมีหมวดหมู่เลย ไอ้นี้ก็จะเป็นภาคสปิริต ส่วนไอ้นี้ก็เป็นภาคของมันอ่ะจำชื่อภาคไม่ได้นะครับ ส่วนไอ้พวกอารันคาพวกนี้ก็จะเป็น original อารันคานะครับ ผมจะแบ่งแยกๆให้ดูง่ายนะครับ ลองไปดูดูนะครับ กดแสดงเพิ่มเติมสำหรับคนที่สงสัยตัวไหนเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเกิดให้สรุปแต่ละตัวก็คุรุยาชิกิเนี่ยเป็นสายโจมตีปกติที่เก่งนะครับ เอาไปตี พี วี พี ได้ตีกิลก็ได้นะครับ ผมเนี่ยทำน้ำหอมกันช็อตให้เขาด้วยนะครับ เอาไปตีกิล สำหรับคุรุยาชิกินะครับ เอาไปตีกิลได้เลย ตัวนี้คือ เก่งนะครับ เก่งตีแรงนะครับ ใน พี วี พี ก็เจ๋ง มี ability ที่เหมาะกับการเล่น พี วี พี อย่างมากเลยนะครับ เคมบาจิตัวแดงตัวนี้เนี่ยเก่งเหมือนกันนะครับ เอาไปตีกิลได้นะ แค่หนึ่งทับห้าก็ผมมั่นใจว่าลงกิลได้เลยตัวนี้เนี่ย แบบ hard เนี่ยมันเก่งจริงๆสำหรับไอ้เจ้าเคมบาจิสีแดงตัวนี้นะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ผมมีปู่แล้ว ผมจำเป็นต้องหาไหม เอาจริงๆ ต่อให้คุณไม่มีปู่เนี่ย คุณก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเปิดอะไรก็ได้นะ คือเวลาคุณจะเปิดเนี่ย คุณต้องคิดก่อนว่าคุณจะเอาไปทำอะไร อ่า ถ้าเกิดมีอ่ะ มันดีไหม มันก็ดีแหละนะครับ คุณต่อให้คุณมีตัวอะไรก็แล้วแต่ ตัวที่แบบมันไม่ซ้ำอ่ะ คุณมีอ่ะ มันดีหมดแหละ มันเพิ่มทางเลือกให้คุณได้เยอะขึ้นนะครับ แต่ถามว่าถ้าเกิดไม่มีมันตายไหม มันก็ไม่ตาย มันยังเล่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ถามผมว่าพี่จำเป็นต้องมีไหม ลองจินตนาการง่ายๆนะ ถ้าผมบอกว่าเฮ้ยคุณจำเป็นต้องมีนะ คุณรู้เนี่ย คุณจำเป็นต้องมีเลย ไม่มีไม่ได้ คุณต้องมีนะ คุณเปิดไปหมื่นเพชรคุณไม่ได้สักตัว คุณยังเล่นต่อได้ไหม คุณก็ยังเล่นต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นฝากคิดนิดหนึ่งนะครับ คือ จำเป็นต้องมีไหม มันไม่มีอะไรที่ต้องจำเป็นขนาดนั้นนะครับ คือบางคอนเทนต์น่ะ มันอาจจะยากขึ้น หรือมันอาจจะไม่ผ่านเลยก็ได้ แต่คุณยังเดินหน้าเกมต่อไปได้นะครับ คุณก็แค่พัก ในสิ่งที่มันลงไม่ได้ไว้ก่อนนะครับคุณก็แค่พักในสิ่งที่มันไม่ได้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่า คุณอาจจะถามผมว่าเฮ้ยพี่ของมันต้องมีของมันต้องโดนใช่มันอาจจะมีอาจจะต้องโดนจริงๆแต่ถ้าคุณไม่ได้จริงๆเนี่ยมันก็มันก็ทำอะไรไม่ได้มันก็คือไม่ได้นะครับอะไรที่มันไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านนะครับประมาณนั้นเลยเนาะ เออนี่ผมพูดหลุดไปไกลเลยเนี่ย เคียมปาจิตัวนี้เนี่ยก็ตามที่บอกนะว่าเก่งนะครับดีนะครับดีแล้วก็เก่งนะครับเพิ่มทางเลือกในการลงเล่นของคุณได้เยอะเลยตัวนี้ก็ตามที่ผมบอกว่าสีแดงตอนนี้เนี่ยที่ผมมองว่าเจ๋งสุดๆเลยนะ ปู สีแดงตัวล่าสุดเคมปาจิตัวนี้แล้วก็อุราฮาระนะครับแต่ผมจะยกให้เคมปาจิกับไอปูเนี่ยดูดีกว่าอุราฮาระนะครับในเรื่องของความแรงแต่ไออุราฮาระเนี่ยมีประโยชน์มันมีประโยชน์แบบสถานะมันติดช็อตแล้วก็ติดลูกอ่าติด แผลชะกันได้มันจะเอาไปตีในดันอื่นๆได้ด้วยนะครับเอาไปช่วยในดันกิวได้ด้วยในบางทีนะครับแล้วก็อาซาชิโร่เนี่ยบอกตามตรงว่าแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับที่ใช้จริงๆคือหอคอยนะครับหรือว่าใครได้มาเยอะๆปั้นไปลงกิวก็ก็ได้อยู่นะครับแต่ที่ใช้จริงๆเนี่ยที่ผมใช้นะหอคอยที่เหลือไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าเกิดผมพูดอะไรไม่ถูกใจใครไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปนี้ประโยชน์ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามกันเนาะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ